สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับ เขามาเบิ่งนะครับ การแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ หลังจากเขาสับท่อนมันแล้วแช่น้ำยาเร่งราก อ่าแล้วก็บวกปุ๋ยเขียวยี่ห้าห้านะครับแช่ไปพร้อมกันน้ำถังหนึ่งนี่ยี่สิบลิตรนี่นะครับผม อ่า อ่าน้ำถังหนึ่งนี่สองร้อยลิตรนะครับ น้ำถังหนึ่งนี่สองร้อยลิตร พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามว่าใส่ปุ๋ยเขียวประมาณเท่าใดนะครับผมปุ๋ยเขียวนะครับอ่าถ้าเป็น อ่าเขาคิดเป็นการแซ่นี่คือเขาจะบ่แซ่แบบเข้มข้นปานใดนะครับผมเขาจะใส่อยู่ประมาณสองขีดครึ่งนะครับถ้าเป็นห้าร้อยกรัมนะครับใส่ครึ่งหนึงนะครับผมอ่าถ้าเขาซื้อถุงห้าร้อยกรัมเขาก็ใส่ครึ่งหนึงนะครับอ่ากะปริมาณโหลดใส่ครึ่งหนึงเขาก็เทลงไปนะครับประมาณสองขีดนะครับ อ่าสองขีดครึ่งหรือว่าสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับผมผสมน้ำสองร้อยลิตรอ่ากับน้ำยาเร่งรากนะครับที่ผสมเข้าไป นะครับแช่ไว้จักอ่า ยี่สิบสามสิบนาทีนะครับผมแล้วก็เอาขึ้นมาหมัก อ่าเอาขึ้นมาใส่กระสอบนะครับ หมักไว้จักคืนหนึ่งนะครับผมคืนหนึ่งสองคืนนะครับแล้วก็นำมาเสียบได้นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับพี่น้องนะครับปลูกไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับหลังจากนะครับที่เฮาอ่า ตัดท่อนมันแล้วก็นำมาเสียบนี่นะครับอ่าแช่น้ำยาเร่งรากแล้วนะครับ อ่าพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ อ่าแตกตาเลยเด้พี่น้องเนี่ย เห็นบ่ครับมันจะแตกเร็วนะครับพี่น้องเห็นบ่เริ่มแตกขึ้นมาแล้วนะครับมันจะเร่งการเจริญเติบโตดีนะครับเฮ็ดให้มันเฮาแตกตาเร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็มันเฮาตั้งโตได้เร็วขึ้นนะครับน้ำยาเร่งรากนี่นะครับผมมันจะเฮ็ดให้นะครับ อ่ามันเฮาเนี่ย แตกรากนะครับออกหากินเฮ็ดให้ต้น อ่า แตกตาออกได้เร็วขึ้น นะครับพี่น้อง อ่าแตกยอดนะครับแตกยอดออกได้เร็ว เนี่ยครับจุดสำคัญที่ อ่าเฮา จำเป็นต้องแซนะครับแซลำมันแซทอนมันเฮาเนี่ยนะครับ เพราะว่าอ่าเฮ็ดให้การเจริญเติบโตดีว่าง่ายๆว่ามันแตกยอดนะครับแตกตาออกได้เร็วนะครับอ่า เริ่มแตกออกเบิดแล้วครับพี่น้องเนี่ยครับ เริ่มแตกออกเบิดเลย เนี่ยเห็นบ่นะครับผมหนึ่งสัปดาห์นะครับหนึ่งสัปดาห์นะครับ อ่าหนึ่งสัปดาห์ เอามาเสียบลงไปในดินอ่าโชคดีคือเสียบไปแล้วก็มีฝนตกลงมาใส่นะครับผมมีฝนตกลงมาใส่อ่า แปลงนี้ก็คิดว่าน่าจะเกิดเกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมลำมันกับท่อนพันธุ์ที่เอามาเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่ครับพี่น้อง นะครับ อ่า ถือว่าดีอยู่ นะครับการเจริญเติบโตดี ถ้าพี่น้องนะครับผู้ใดนะครับ ที่อยากเฮ็ดตามสูตรผมนะครับหลังจากปลูกไปแล้วหนึ่งสัปดาห์หนึ่งถึงสองสัปดาห์นี่นะครับเอาน้ำยาเร่งรากมาผสมนะครับมาผสม ฉีดนะครับฉีดตามโคนเหงาเนี่ยนะครับ แต่ว่าเบิ่งฝนในเด้อนะครับถ้ามันฝนตกจะเฝ้ามาฉีดนะครับก็มีเวลาฉีดอยู่หลังหลังจากเขาปลูกไปแล้วเพราะว่าเขาจะฉีด เน้นฉีดไปเลยนะครับฉีดเป็นฝุ่นละอองเนี่ยแหละนะครับเป็นละอองฝอยเนี่ยแหละนะครับฉีดไปเลยนะครับเพื่อให้เพิ่นได้ ดูดซับนะครับ น้ำยาเร่งรากลงไปเพื่อเพิ่มนะครับเฮ็ดให้รากแตกออกได้เร็วขึ้นอีกนะครับหลังจากที่เฮาเสียบไปแล้วหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับเฮาฉีดนะครับ เพราะว่าเฮาต้องแซ่นะครับ เฮาต้องแซ่ รากนี่สำคัญเด้ครับพี่น้องรากนี่จะกลายเป็นหัวมันเด้ นะครับถ้าแรกอาถ้ารากนี่แตกออกได้หลายนะครับเป็นรากฝอยนะครับจะแตกออกได้หลายนี่ หัวมันเฮาสิดกตัวพี่น้องนะครับจะกลายเป็นหัวมันนะครับเฮ็ดให้อ่าเฮาผสมปุ๋ยนะครับเป็นหยังจังผมจังแนะนำให้ผสมปุ๋ยเขียวนี่คือเทคนิคครับผมเคยใส่แล้วหัวมันเฮายาวครับหัวมันเฮายาว ผสมน้ำยาเร่งรากแล้วก็ฉีดปุ๋ยเขียวยี่สิบห้าห้าผสมใส่กันแล้วนำมาฉีดหลังจากปลูกไปแล้วหนึ่งเดือนหัวมันสิเริ่มอ่าหัวมันสิยาวนะครับเฮ็ดให้ยาว ให้ยืดให้ยาวขึ้นนะครับผม อ่ะ แล้วก็ การเจริญเติบโตดีนะครับผสมใส่กับปุ๋ยเขียวหลังจากปลูกไปแล้วหนึ่งเดือนนะครับพี่น้องเด้อเพราะว่าการเฮ็ดมันเนี่ยคือมันมีหลายสูตรนะครับสูตรใดที่ดีๆสูตรใดที่คิดว่าพี่น้องสิเฮ็ดได้เฮ็ดตามสูตรนั้นนะครับผม เพราะว่าก่อนผมจะมาเฮ็ดคลิปนี่ผมก็เฮ็ด อ่าสวนมันมาหลายปีแล้วก็ลองผิดลองถูกมานะครับหลายๆสูตรสูตรใดที่ผมเฮ็ดได้ผลดีผมก็นำมาลงคลิปให้พี่น้องนะครับ อ่า ให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องทำตามนะครับสูตรใดที่มันดีนะครับพี่น้องนี่แหละครับ เพราะว่าผมก็บ่แม่นว่า สิมาเริ่มเฮ็ดแล้วก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องฟังมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับผมก็เฮ็ดมาหลายปีคือกันนะครับทดสอบทดลองมาแล้ววิธีการต่างๆนะครับเฮ็ดจังไดให้มันเฮาต้นใหญ่ไว ผมเฮ็ดสวนมันนี่ผมบ่อยากเสียหญ้ามัน ผมเมื่อยครับแล้วก็ต้นทุนมันสูงนะครับผมก็เลยว่าเออเร่งการเจริญเติบโตเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ย อ่าใหญ่คุ้มร่องได้เร็วขึ้นภายใน สองถึงสาม เดือนเฮาเฮ็ดจังไดนะครับแต่ว่าก็ใส่น้ำยาเร่งรากอ่าใส่อ่ายาคุมหญ้านะครับยาคุมหญ้าหลังปลูกฉีดไปเลยครับบ่มีปัญหานะครับ อ่าฉีดไปเลยโดนต้นมันก็บ่เป็นหยังในช่วงแรกๆนะครับโดนต้นมันก็บ่เป็นหยังนะครับการเจริญเติบโตก็ดีนี่อันนี้คือฉีดไปแล้วนะครับฉีดไปแล้วฉีดหลังจากปลูกแล้วก็ฉีดยาคุมหญ้าไปเลยนะครับพร้อมฉีดไปเลยนะครับ ก็บ่มีปัญหานะครับบ่มีปัญหาเรื่องอ่า เรื่องต้นมันสิบ่เกิดนะครับหลังจากปลูกไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งนี่แหละนะครับแตกยอดแตกตาดีนะครับอ่ากำลังแตกตาดีระยะเวลาสามเดือนผมสิพาเฮ็ดให้ต้นมันเนี่ยนะครับ สูงเป็นเมตรคุ้มร่องได้ เร็วนะครับคุ้มร่องได้เร็วนะครับเฮาสิบ่มีปัญหาเลี้ยงหญ้าครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่ผมสิพาเฮ็ดให้เบิ่งให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้คือเริ่มปลูกมันแล้วนะครับผมเริ่มปลูกมันแล้ว หนึ่งเฮ็ดให้มันเนี่ย หัวใหญ่หัวยาวเฮ็ดจังได สองนะครับ เฮ็ดจังไดมันเฮาเนี่ยนะครับสิใหญ่เร็วสิโตเร็ว นะครับภายในสามเดือนนี่สูงเป็นเมตรสองเมตรนะครับ สามเฮ็ดจังใดนะครับเฮาฉีดยาคุมหญ้าเที่ยเดียวแล้วนี่ภายในสามเดือนนี่ เฮาบ่ต้องไปเอาหญ้าอีกเลยนะครับผมกดติดตามไว้เด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมือใหม่ มีวิธีการเฮ็ดได้จริงนะครับทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลนี่คือเป็นช่วงต้นฤดูกาลที่ปลูกมันครับพี่น้องต้นฤดูกาลที่ปลูกมันเหมาะสำหรับที่พี่น้องจะ เข้ามาติดตามทุกคลิปนะครับที่ผมเริ่มเฮ็ดนะครับ เฮ็ดจังใดปลูกมันจังใด ให้มันได้ไร่ละสิบตันเป็นไปได้ครับพี่น้องเป็นไปได้ครับ เพราะว่าเฮาก็ต้องบำรุงดินไปนำคือผมเว้าล่ะหลายๆคลิปที่ผมอ่าลงไปนะครับที่ว่าบำรุงดินเฮ็ดแบบนี้เด้อขั้นตอนแบบนี้เด้อนะครับผมแล้วนะครับในช่วงนี้ก็คือเป็นการลงมือปฏิบัติลงมือเฮ็ดนะครับในช่วงนี้อ่าเป็นการปลูกมันนะครับเป็นการปลูก เป็นการปลูกมัน พอดีเริ่มต้นเฮ็ดไปพร้อมๆกันครับพี่น้องสำหรับมือใหม่เพิ่นกำลังเริ่มเฮ็ดนะครับเขามาติดตามกันหลายๆครับมาเบิ่งนะครับเฮาบ่ต้องไปลองผิดนะครับอ่าเฮาเฮ็ดให้มันถูกต้องไปเลยนะครับหลักการเฮ็ดจังใดนะครับให้มันได้ผลผลิตสูงๆนะครับเขามาติดตามกันหลายๆนะครับเด้อคลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงซ้ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ